Glock สิบเก้า ออสเตรเลีย สิบเก้า เดี๋ยวลองยิงนะ ผมไม่มีปืน Glock ครับ แต่ว่ายิงของเพื่อนไปเรื่อยๆ <laughs> ยิงของเพื่อนนะครับ มาสนามนี่เพื่อนเยอะ เดี๋ยวผมจะลองยิงปลอกกระสุนลูกซอง ระยะยิงประมาณเกือบสิบเมตรนะฮะ ประมาณแปดเมตรนี่แหละนะครับ กระสุน เก้า มอมอ หัวตะกั่วนะครับ ที่ เรียกกันง่ายๆว่าลูกซ้อมนะครับ ที่จริงก็คือลูกกระสุนอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่เป็นหัวตะกั่วนะฮะ
ทักทายตัวว่าอะไรนะ ของบ้านเราที่บอกทักทาย
วันนี้วันนี้แฟนเจ๊แต่จะมา จะไฟกันกับเจ๊ไก่ได้เนี่ยเป่าต่อเป่าได้เนี่ย
เตรียมไว้สี่นัด
เป่าต่อเป่าได้เนี่ย
นัดแรกไม่โดน อีกนัดหนึ่ง
ครับ ฮะ
นัดหนึ่ง
เราโทรหาปลาต่อยนะ อยู่มากเพราะว่า
เรียบร้อยนะครับ ถือว่ามีความแม่นยำมากเลยปืนนะฮะ